ตั้งใจ อธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคานมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุดประทีปโคมไฟ
ได้จุดประทีปโคมไฟ
และได้ปฏิบัติธรรม
และได้ปฏิบัติธรรม
เพื่อการเข้าถึงพระธรรมกาย
เพื่อการเข้าถึงพระธรรมกาย
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และถวายเป็นกตัญญูบูชา
และถวายเป็นกตัญญูบูชา
แด่มหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก
ขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก
รอดพ้นและปลอดภัย
รอดพ้นและปลอดภัย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
และพยันตรายทั้งปวง
และพยันตรายทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟ
ดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟ
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในภารกิจหน้าที่การงาน
ในภารกิจหน้าที่การงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปน น
ได้สร้างบารมีไปนานๆจะเดินทางไปที่ใด
ๆจะเดินทางไปที่ใด ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญ
มีความสุขสำราญ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ขอให้ได้เกิดในตระกูลสูง
ขอให้ได้เกิดในตระกูลสูง
ในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา
ในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย
ได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย
รักษาได้มั่นคง
รักษาได้มั่นคง
จนสิ้นอายุไข
จนสิ้นอายุไข
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ขออุทิศกุศลผลบุญนี้
ขออุทิศกุศลผลบุญนี้
แด่บิดามารดา
แด่บิดามารดา
แด่ครูบาอาจารย์
แด่ครูบาอาจารย์
อีกทั้งบรรพชน
อีกทั้งบรรพชน
และผู้มีพระคุณ
และผู้มีพระคุณ
รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชา
พยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคา
อานีคา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
เป็นอัศจรรย์ทันใด
เป็นอัศจรรย์ทันใด
และติดตามตัวไป
และติดตามตัวไป
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ตั้งใจบูชาพระ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
กราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูปตั้งใจกราบพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และคณะพระเถรานุเถระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีดวงธรรมะที่สว่างไสว ให้สามารถเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมายติดตัวไปใช้สร้างบารมีทุกภพทุกชาติสร้างบุญบารมีไปกับหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร สร้างบุญบารมีไปกับหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันทร์คุณนกยูงให้ได้ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ